มีรูปมาให้ ให้ตอบว่าเป็นมุมฉากหรือไม่เป็นมุมฉาก โดยการใช้ไม้ฉากหรือกระดาษที่พับเป็นฉากช่วยในการวัดมุม เราจะใช้ไม้ฉากนะคะ วางให้ขนานกับด้านของเส้นสีแดงๆนะคะ แล้วให้สังเกตว่าถ้าด้านของไม้ฉากทั้งสองด้านขนานพอดีกับเส้นสีแดงทั้งสองด้าน แสดงว่าเป็นมุมฉาก ข้อ สาม นะคะ ด้านทั้งสองด้านของไม้ฉากขนานพอดีกับเส้นสีแดง ก็คือเป็นมุมฉาก